หากคุณกำลังหาตัวที่ทำให้เกิดโรคภัยรุมเร้าแล้วก็ Tarnisha หรือว่าเจ้าตัว Yennefer ธาตุไฟเนี่ยถือว่าเด็ดมากพอสมควรทีเดียวนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ 2 Noobs Summoners Cast นะครับ ก็จริงๆ ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ผมอยากจะทำรีวิวมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็ไม่มีโอกาสสักทีนะครับ จนกระทั่งในที่สุดกิจกรรมฉลองครบรอบ11ปี ก็ให้เพื่อนๆเลือก monster 5 ดาวได้มาเล่นจนเป็นได้เจ้าตัวนี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วตัวนี้มีการทำ skill balance มาในรอบล่าสุดอย่างน่าสนใจด้วยผมก็เลยหยิบมาเล่นดูนะครับ เอ้ยได้เรื่องได้ราวมากเลยนะสำหรับเจ้าตัว Tarnisha นะ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe ใน 3 วินาทีนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเริ่มกันเลยสำหรับ Tarnisha นะครับ ก็เจ้าตัว Tarnisha นะเป็น monster สาย support นะครับนั้นเลเวล 40 นะ HP ค่อนข้างเยอะมากนะครับ Attack พอใช้ได้ Defense ค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็ในตระกูลของ Yennefer หรือเจ้าตัว Tarnisha เนี่ยนะครับ ก็จะมี speed ต้นได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมตัวนี้ถึงเป็นตัวที่แบบว่าทำให้โรคภัยรุมเราได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับ ก็อันดับแรกเลย ตัวนี้มีการปรับขึ้นมาให้มี skill leader ให้มีเป็น leader skill speed 21%นะครับ อันนี้ก็เล่นใน arena ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าก็จะเป็นแบบไม่สุดเหมือนเจ้าพวกตัวแบบ อย่าง Oracle ลมหรืออะไรเงี้ยเนาะที่เป็น leader skill ที่เป็น speed 24%นะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูท่านี้กันนะทีเด็ดมากนะ ท่านี้ ชื่อท่า passive คือ Magic Diffusion นะครับ ท่านี้เป็นการขโมย buff นะครับผมจากศัตรูมา 1 อัน เน้นว่าขโมยนะครับ แล้วก็ ทำให้ศัตรูใน Attack Bar ลดไป 15%ด้วยนะครับ และนอกจากนี้นะครับ มันจะทำการถ่ายเจ้าตัว debuff เนี่ยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยบนเป้าหมาย ที่มันโจมตีไปเนี่ย ไปให้กับฝั่ง เพื่อนในทีมของมันเนี่ย เพื่อนเพื่อนในทีมที่โดนขโมย buff ไปเนี่ยนะครับ ก็จะมี debuff ทั้งแถวเนี่ยเหมือนกันเนี่ยนะครับ Copy ไปแปะปกเลยนะ ก็จะเหมือนกับเจ้าเหมือนของเจ้าโทโมเอะหรืออะไรอย่างนี้เลยนะครับ แต่ว่าการย้าย debuff เนี่ยก็จะดูที่ฝั่งศัตรูว่าไอ้ตัวไหนมี attack bar ที่เยอะที่สุด ตรงนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่จะต้องแบบ ดูไว้ด้วยนะครับ ต้องคำนวณในการใช้งานด้วยนะ ท่านี้นะครับ Magic Absorption ท่า skill ที่ 2 อันนี้ก็ถือว่าเด็ดอยู่ ก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยติด Oblivion 2 turn ด้วยโอกาส 80%นะครับ แล้วก็ Stun 1 turn ด้วยโอกาส 30%ท่านี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าอัพเต็มนะครับ ก็ โอกาสในการติด Oblivion เนี่ย Activation คือ 100%แต่โอกาส Stun เนี่ยคือ 50%นะครับ ท่านี้ก็ติด stun ได้ยากนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดติด stun เสร็จแล้วเนี่ย มันเด้ง มันใช้ท่า 3 เนี่ย Magic Diffusion นะเด้งไปหาตัวอื่นได้ที่ Attack Bar มากที่สุดได้อีกทีหนึ่งด้วย ก็ถือว่าเป็น 2 เด้งเลยนะครับ Magic Crow นะ ผมจะเล่าให้ฟังก่อนว่าตระกูล Yennefer เนี่ย เป็น monster ตระกูลหนึ่งอ่ะที่ท่าหนึ่งน่าจะดีอันดับต้นๆของเกมแล้วนะ เพราะเป็นการโจมตีศัตรูนะครับ แล้วมีโอกาสในการทำให้ติด Silent 50%ด้วยนะครับ แต่ถ้าอัพเต็มเนี่ย activation ของการติด Silent เนี่ยจะอยู่ที่ 75%ซึ่งโอกาสติด Silent เยอะมาก แล้วมันไปใช้คู่กับท่า3ที่มันขโมย buff เสร็จปุ๊บเอา stun แปะเข้าไปอีกเอา Silent เนี่ยแปะตามเข้าไปอีกได้ด้วยนะ <laughs> เราก็สามารถถ่าย Silent ไปให้ตัวอื่นที่ Attack Bar มากสุดด้วยนะครับ เจ้าตัวนี้ข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งคือถ้ามัน awake เสร็จแล้วเนี่ยมันจะเพิ่มความแม่นยำ 25% นะครับ ถือว่าเด็ดพอสมควรนะ เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานของจริงที่เป็นใน World Arena กันเลยนะครับ ผมก็เอาไปเล่นใน World Arena มานะฮะใน live stream เมื่อวานนี้ก็สนุกพอสมควรทีเดียวนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดู rune นั้นก่อนดีกว่า เดี๋ยวเรามาดู rune ที่เราเอาไปทำในการเรือลงศึกสงครามนะครับ ก็ตัวนี้ accuracy นะผมทำไปที่ 67% นะครับ แล้วก็ตัว artifact ที่ใช้เนี่ยผมใช้เป็น EX กับ Seal นะครับ มี intangible อันหนึ่งเนาะแทนเซตของ EX กับ Seal นะครับ Seal เนี่ยก็จะเน้นการทำให้ศัตรูเนี่ยติด debuff Seal เข้าไปด้วยนะครับ แล้ว debuff Seal มันก็ถ่ายไปให้ตัวอื่นได้ด้วยประมาณนี้นะครับ rune ก็ตัว artifact ก็จะเน้นเป็น accuracy skill 3เนาะเพราะใช้การถ่าย debuff ค่อนข้างเยอะนะครับ skill 1อ่ะติด silent ได้ประมาณนี้นะแล้วก็ด้านซ้ายนี่ก็แบบเป็นเน้นพวกกัน damage ต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าความปั่นป่วนของน้องเนี่ยจะเป็นยังไงกับ rune set นี้นะครับ นี่เรามาดูการต่อสู้จริงๆกันเลยดีกว่านะครับ นี่สำหรับเจ้าตัว Tarnisha นะครับ ก็ถามว่าตัวนี้ความ advance ในการใช้งานก็จะค่อนข้างสูงในระดับหนึ่งนะครับ ก็อยากจะให้เพื่อนๆพิจารณาการปั้นตัวนี้ อันนี้คืออาจจะเอามาให้ดูว่าการใช้งานใน World Arena เนี่ยเป็นยังไง เพราะว่าตัวนี้มันมีลักษณะของการทำ Oblivion อยู่ด้วยนะครับ ซี Tarnisha ของเรานะครับ Tarnisha นี่มาแล้วมาแล้วนะครับ เนี่ยเราลองเกมนี้กันนะฮะ นี่ปุ๊บ นี่เราก็แบบว่าเอา Tarnisha ถ้าดูในตำแหน่งของตัวที่เปิดก่อนอย่างเงี้ย Tarnisha มีความสามารถในการลบ buff ด้วยนะครับ ของด้วยตัวมันเองนะ เนี่ยมันก็จะสามารถลบใช่ไหมครับ แล้วก็เห็นไหมฮะ อันนี้คือ stun ได้ แล้วมันพยายามจะถ่าย debuff ไปที่ arc ไฟด้วย แต่ว่าถ่ายไม่สำเร็จนะครับเฮ้ยทำไมมันเร็วกัน <laughs> เร็วเกิน เร็วเกินไป เฮ้ย ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากนะครับ เดี๋ยวลองดูอันนี้ต่อนะ เนี่ย เราก็ใช้รัวๆเลยนะครับ เล่นแบบรัวๆนะครับ เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเล่นเกมที่เป็นพวก debuff อยู่แล้ว อันนี้จะเห็นภาพค่อนข้างชัดเจนนะ นี่ครับวาลันติสนะลบ buff ไปก่อนนะครับ เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูที่ Tarnisha กันนะครับ พอยิงเสร็จปุ๊บใช่ไหม มันจะทำการถ่าย debuff ไปให้ตัวที่ Attack Bar มากที่สุดที่ฝั่งตรงข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ต้องระมัดระวังนะ อันนี้แบบยิงไปปุ๊บ เห็นไหมฮะ อันนี้แบบถ่ายถ่ายถ่ายให้แวมนะ เดี๋ยวถ้าเราลองทำให้เกินติด debuff เยอะๆ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า Tarnisha จะถ่ายได้กี่อันนะครับ อันนี้ฝั่งนู้นฮิวก่อนนะ ปึ้ง โดนเข้าไปนะฮะ พลึบ นี่ฮะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ยิงปุ๊บใส่แวมเห็นไหม Oblivion เด้งเด้งใส่เข้าไปที่เจ้าตัวมายากรธาตุลมทันทีนะ แล้วแบบไปทั้งแถวเลยนะฮะ debuff นี่วิ่งกันไปทั้งแถวได้เลยนะ อันนี้แบบน่าจะ โดนศัตรูเล่นงานค่อนข้างหนักนะ นี่ยิงใส่แวมนะครับ แล้วก็เนี่ย Oblivion ไป EX อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ถ่าย stun ให้ตัวที่ Attack Bar มากสุดก็ได้นะ เห็นไหมเห็นไหมฮะแสบอยู่นะ เด้ง debuff แบบดึงๆเลยนะครับ แล้วแบบยิ่งฝั่งตรงข้ามเนี่ย debuff ยิ่งเยอะเนี่ยฮะยิงอีก โอ้โห เด้ง Oblivion เข้าไปอีก ยิงไปต่อ Oblivion อีกทีนึง เห็นไหมฮะ debuff วิ่งไปทั้งแถวเลยนะ แบบอันนี้เป็นตัวที่แบบว่า copy debuff สนุกมาก แล้วก็เวลาที่ยิงใส่เป้าหมายเนี่ยนะครับ ก็คือมันสามารถที่จะ 1 ขโมย buff ใช่ไหมลด attack bar ด้วย แล้วแบบคือตรงนี้ก็จะต้องแบบคำนวณดีๆนะว่าแบบเอ้ยโอเคลด attack bar ตัวนี้แล้วตัวต่อไปที่มันจะโดนไอ้เจ้าตัว debuff ที่ถ่ายแล้วเด้งไปเนี่ยจะเป็นตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งแบบมันสนุกมากเลยนะเนี่ยเด้งดึงไปต่อติดทั้ง seal ติดทั้งอะไรเต็มเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่แบบมี passive ที่เอ้ยเจ๋งพอสมควรทีเดียวนะ แบบโอ้โหทำ debuff เด้งดึงๆเลยนะฮะเดี๋ยวเราลองมาดูเกมที่แบบว่าแบบมี debuff ดุๆกันบ้าง มี buff ฝั่งตรงข้ามเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะฮะก็ปุ๊บลองดูนะใช้กับลิงน้ำก็ได้นะครับ ตัวนี้นะ debuff ดุๆนะครับ มี Oblivion มีแก้ Oblivion ด้วยนะเนี่ยยิงใส่เจ้าตัวจูโน่ใช่ไหมใส่ Oblivion เข้าไปนะครับ แล้วก็เนี่ยทำการถ่าย debuff ต่อเลยนะครับ นี่ครับปุ๊บใส่ debuff ต่อMagic Crow ยิงใส่เห็นไหมฮะ <laughs> debuff วิ่งขึ้นมาเป็นแถวเลยอ่ะแบบโอ้โห debuff ไหลยาว มากนะแล้วก็ถ่ายไปเรื่อยๆด้วยนะเป็นการถ่าย debuff ที่โหดเหี้ยมมากทีเดียวนะ นะครับแบบ debuff ยาวเหยียดติด seal ติดอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ เนี่ยเผื่อใครแบบว่าอยากจะลองเล่น Tarnisha ดูแบบคนสายชอบ debuff นี่น่าจะชอบมากเลยนะมันแบบอันนี้คือสามารถที่จะแบบเล่นวนได้ทั้งแบบ Oblivion นะใส่กับ Rune Seal อะไรแบบนี้มันจะติดหลายๆอย่างพร้อมๆกันเลยนะครับ เนี่ยแล้วก็อึ๊บถ่าย debuff ต่ออย่างเงี้ยนะยิงเข้าไปอีกทีถ่าย debuff ต่ออีกอย่างเงี้ยนะครับ ใช้งานได้นะครับ เห็นไหมมันถ่าย debuff เป็นแถวๆเลยนะ <laughs> นี่แบบเป็นตัวที่แบบผมอยากลองมานานแล้วนะครับ อยากลองมานานเลยว่าเอ้ยแบบมันเจ๋งดีนะครับ เนี่ยอันนี้ก็ เดี๋ยวเราลองดู การถ่าย debuff นะฮะ อ๋อเกมนี้เป็นโทโมเอะนะผลจะคล้ายๆกับตัวโทโมเอะเนี่ยแหละ ก็คือว่าเราสามารถเอา debuff เนี่ย ถ่ายไปที่ฝั่งศัตรูได้แบบทั้งแถวอะไรแบบเนี้ย แต่อันนี้มันจะเป็นแบบเป้าเดียวเนาะ ตัวนี้ก็จะ เล่นได้ในหลากหลายรูปแบบด้วยเล่นกับลิงน้ำก็ถือว่าดีอะไรแบบนี้นะครับ สนุกดีนะเจ้าตัวนี้นะ เล่นเพลินนะครับ ฝั่งนู้นได้ก่อนนะเอ๊ะแต่เหมือนเกมนี้ RNG ไหมฝั่งนู้นโชคร้ายนะ นี่อันนี้ฝั่งนี้อาจจะโชคร้ายด้วยนะครับลบ buff ไม่ออกอะไรเงี้ยนะโหแบบโชคร้ายมากอันนี้ แล้ว Tarnisha ก็เด้งดึงขึ้นมาด้วยนะครับ นี่ฮะยิงปึ้ง ปึ๊ชนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะขอดูตัวที่มันแบบแต่อันนี้แบบว่ามันเล่นสนุกจนแบบว่าโอ้โห debuff มันเด้งไปเด้งมารัวๆเลยนะ เนี่ยเกมนี้เจอวานามนะครับ นึกว่าจะไม่รอดแล้วเกมนี้ ปึ๊บเอาตัวอีโก้นะโอเค stun หนึ่งตัวนะครับฝั่งนู้นตึ๊บตึ๊บตึ๊บเข้ามาเข้าที่โควาซี่ก่อนโควาซี่ไม่ได้ทำอะไรแล้วนะฮะตอนนี้ ลด ATB นะครับ โอลิเวอร์เพิ่ม ATB เนี่ยฮะอันนี้พยายามแบบเหลือ3-4นะเกมนี้เกมนี้แบบ ลองเล่นดูใจเย็นใจเย็นค่อยๆเล่นไปอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยครับปึ๊บ จุดๆ Shatter เข้ามาโดนฟันทีหนึ่งนะครับ กระตุ้งไปหนึ่งนะเนี่ยค่อยๆแบบยิง silence ได้ไหม silence ก็แบบว่าถ่าย silence ต่อได้ด้วยประมาณนี้แล้วก็พยายามกดเกจของวาน้ำกับเจ้าตัวไมล์ไว้เรื่อยๆนะครับ เนี่ยก็ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอเค ทำ damage ไปโชคดีที่ว่าแบบไมล์เขา อาจจะเปราะหน่อยนะครับ แต่ว่าเนี่ยแหละ <laughs> ไมล์ก็เล่นเอาเราเกือบตาย <laughs> เหมือนกันลำบากอยู่ลิงกระโดดไปยิงท่า2ปึ้งนะครับเห็นไหมนี่ทำ damage หมูได้นะฮะ แล้วนี่ก็แบบพยายามกด ATB เรื่อยๆ stun ถ่าย debuff แต่จะเห็นได้ว่าการถ่าย debuff ไม่สำเร็จด้วยในบางครั้งนะครับอันนี้ก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันเนาะ นี่ฮะก็ค่อยๆถ่าย debuff ไปเรื่อยๆลด ATB ปึ๊บนี่เห็นไหมฮะยิงก็ไปเป็นเลละลอกละลอก <laughs> เนี่ยถ่าย stun ถ่ายอะไรเต็มไปหมดนะฮะ ฝั่งตรงข้ามอะไรกันครับเนี่ยโอ้โหจะเล่นไปถึงเมื่อไหร่เล่นไปคนเดียวเลยเนี่ย เนี่ยก็ถ่ายไปเรื่อยๆแล้วก็ทำ damage ไปเรื่อยๆได้นะครับ เนี่ยใส่ seal ก็ได้ลด attack bar ไปได้ด้วยนะ เนี่ยฮะก็เกมนี้ค่อนข้างจะดูเดือดพอสมควรทีเดียว นะครับก็เนี่ยครับ Tarnisha นะแบบเผื่อเพื่อนๆอยากหาตัว debuff ที่แบบมี Oblivion นะเจ๋งๆนะครับตัวนี้แบบเอาไปฟาดกับจูโน่ก็ยังได้เลยอะไรอย่างเงี้ยผมยังไม่ได้ลองเวอร์ชันที่เป็น เวอร์ชันที่เป็น damage นะครับแต่เวอร์ชันนี้ก็ถือว่าแบบน่ารัก ใช้งานได้สนุกพอสมควรแล้วนะแบบมันถ่าย debuff ทำอะไรสนุกมากเลยนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับรีวิวของ Tarnisha นะครับถ้าเพื่อนๆชอบตัวนี้นะครับหรือว่าใช้กับทีมไหนยังไงก็สามารถใส่ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับก็ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย